สวัสดีพี่น้อง โอ้ย บ่ได้สำบายมาหลายมื้อเนาะ มื้อนี้ก็ได้ออกไป <coughs> ขอโทษนะจ๊ะ <coughs> เจ็บคอ ออกไป ร้านนั้น ร้านแขก ไปซื้อ ปลานิลมา <coughs> สองตัว ตัวใหญ่ ตัวน้อยครึ่งหนึ่ง
I
จักมันถืออีหยังแหน่ลูกก็มาเล่นซะ เบิ่งลูก อันพี่น้อง <laughs> ปลานิลแช่แข็ง <coughs> ซื้อมาไว้ อืม แล้วก็ไปได้หยังมาอีกแน่ <coughs> เด็กน้อยนี่ กินข้าวบ่ค่อยได้ <coughs> เอาขนมล่อหลายมื้ออยู่พี่น้องเอ้ย เอาขนมเอาคุกกี้ล่อเพราะเด็กน้อยเขาก็เจ็บคอเนาะพี่น้อง โอ้ย ทั้งหน้าทั้งจมูกพี่น้องหายใจก็ยาก <coughs> พากันกินยาอยู่เด้อ <coughs> เสียได้หยังมาแน่แบบนี้ เอาเหี่ยหมด สมองก็แห้งเออเลอไปหลายกว่าเก่าอีก มินตา
Mita.
มินตา ใบสะระแหน่ <coughs> อืม มาม่าไทยแบบนี้ ซื้อมาไว้ถ้าซดน้ำพี่น้อง
Mama.
มีแห้งเฮ็ดกับข้าว
Mita go.
<coughs> อืม
Mita go.
อิหยังก็อันนี้มาผักกาดดอง มาไว้ถ้าต้มจืด พุ่นละยามใดจั่งสิได้
Now.
เฮ็ด <coughs> แกงจืด ช่วงนี้ก็เฮ็ดอาหารเมนูง่ายๆซะก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> มันบ่แม่นจั่งซั้นเดะมันต้องออกไปข้างนอกแหมพี่น้อง ออกไปแล้วเราบ่สำบาย แล้วเราเจ็บคอ อ่า เราเจ็บคอแล้วมันหายใจยากแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ยามเราออกไป <coughs> เพราะว่า มัน มันเย็น ด้วยความเย็นมันปิดจมูกเราแล้วยามเราหายใจเข้านี่ โอ้ย แสบคอแสบ เนี่ย ฮอดลงฮอดอันนั้น อันนี้ <coughs> อิหยังนี่ เป็นกระเทียม เป็นกระเทียมอันนี้บ่ อิหยัง กระเทียมฝรั่งบ่ แต่ซื้ออยู่ร้านแขกเด้อนี่ <coughs> เบิ่งห้วย อย่าเฮ็ดกันยังว่า Nej, det är mammas. Melvin. กวนแม่แล้ว <coughs> มาทักทายก็ว่า <coughs> หายหน้าหายตาไปแต่ก็เฮ็ดคลิปลงอยู่เสมออยู่เด้อจ้ะโอ้ยเดี๋ยวเด้อ <coughs> มันมีคลิปตา เอายังเอานมหล่อ Sitta där. Mm. Mm. ย่านบ่นี่ปลาเนี่ยลูกย่านบ่ย่านปลาบ่
Uh,
ย่านบ่ปลา
I, I,
Tycker inte om fisk. Fisk. Mm.
Green, yellow, red.
ยานี่เป็นยาน้ำต้องมีไว้ <coughs> ให้เด็กน้อย <coughs> เป็นยาน้ำทั้งหมดนี่สองอันนี้ก็จะเป็นยาเกี่ยวกับเอ่อไอสำหรับเด็กน้อยไอเนาะเป็นยาน้ำอันนี้ก็เป็นยาลดไข้
White.
เอ่อ แล้วหนูซื้ออันนี้เป็นวิตามินให้เด็กน้อยมาเพราะเด็กน้อยบ่ค่อยกินข้าวเนาะ
Get this on.
มันจะเป็นคือจังขนมเลยแหมพี่น้องเบิ่ง <coughs> จะเป็นวิตามิน นี่มีวิตามิน อหย่างแน่ล่ะ A บี หก บี สิบสอง C D D พร้อมอันนี้ ให้เป็นซอง เนี่ยจะเป็นจังซี่เป็นคือขนมมันแบบนั่นเลยแต่รสชาติมันจะเป็นอีกแบบนึงเพราะว่าจะเป็นยาในนี้แม่นบ่ล่ะยาวิตามิน หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านค้าแบบเอ่อขายอาหารหรือว่าร้านยาเด้อจ้ะ <coughs> หนูล่ะเป็นอันนั่นหายใจยากอันหอบอันด้วยความเย็นนี่แหม แล้วเฮาแฮ่งเป็นอันอัน <coughs> อันนี้ จนว่าได้กลับมาพ่นยาอันนี้น่ะแหมพี่น้อง เนี่ย <coughs> แล้วเด็กน้อยก็สิได้ยาอันนี้อันนี้ ยาหมอสั่ง <coughs> ยาหมอสั่งเด็กน้อยได้อันนี้เพราะว่าเขาไอไอแล้วมันเป็นแบบ เขาเรียกหยังล่ะเอ่อ เขาจะ อืม เขาเอิ้นหยังพี่น้องคือจังเสลดอิหยังสิในคอแล้วมันบ่ออกมาจังซี้ <coughs> เขาจะให้กินแบบธรรมดาซะก่อน แล้วก็กินอันนี้นำนี่ก่อนนอนนี่ อันนี้นี่แพงอยู่พี่น้อง ยาหมอสั่ง <coughs> บ่ล่ะกินมาม่าบ่ลูก กินมาม่าใส่ฮอทดอกให้บักหลาเนาะ อืม เอ้า อันนี้ก็เลย ยังยังปูดปูดนั่น มาเบ่งตดอยู่นี่เด้อ อืม อิหยังล่ะเนาะ มืดตึ๊ดเต๋อพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊ดเต๋อ มืดตึ๊ดเต๋อ อะไรอะลูก สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อื ม ปากนี่แตกหมดเดี๋ยวทาลิปมันนี่ลูก อืม <coughs> คนเป็นหลายเป็นหวัดเป็นหยังพี่น้อง <coughs> แต่มันจำเป็นอยู่เมืองนอกมันก็ต้องออกไป จะบอกว่าแค่กักตัวมันก็บ่ได้เมืองนอก เพราะว่าร้านค้าเนี่ยเขาจะมีเสิร์ฟแบบ เอ่อ เอ่อ บ่แม่นเสิร์ฟ มีบริการแบบว่าเขาซื้อของจั่งซี้น่ะ เขาจะมาส่งเรือน แต่เราก็เสียค่า เอ่อ ค่าเขามาส่งจั่งซี้ เอ่อ ก็เพิ่มไปนิดหน่อยจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แต่เขาจะบ่มาส่ง เอ่อ คือสมมุติว่าเราสั่งมื้อนี้แล้วเราสิได้มื้อนี้เดะ ของจั่งซี้น่ะ มันก็จะเป็นอาทิตย์หรือว่าให้เลือกวัน <coughs> นี่หนูก็สั่งแต่มันก็เต็ม มันก็เต็มพู้นน่ะ ว่าสิมาอาทิตย์หน้า หนูก็เลยได้ออกไปซื้อของมื้อนี้ ซื้อผ้าอ้อม ซื้อพิงเล็ต ซื้อหลายอย่างให้ลูกพี่น้องเอ้ย <coughs> มันบ่แม่นง่ายๆเด้อยู่เมืองนอก <coughs> ดีนะมันดีคนละแบบอยู่พี่น้องเอ้ย ไหนลูก มามาพรอตาลูก เนี่ยหนูก็ไปหอบอันนี้มาพร้อม
เอ
บ่แม่นร้านหนูไป เอ่อ เอ่อ ร้าน ร้านปลาว่าซั่น โอ๊ย <laughs> ร้านแขกไปซื้อปลาซื้อผักสะระแหน่แม่นบ่ล่ะ สะระแหน่แบบนี้ เพราะว่าร้านสวีเดนมันบ่มีแม่นบ่ล่ะ แล้วหนูก็ไปอีกร้านหนึ่ง ร้านสวีเดนพร้อม หนูไปสองร้านขนาดหนูบ่ค่อยสำบาย แต่หนูต้องออกไปจั่งซั้นมันสิบ่มีของอยู่เรือนแม่นบ่ล่ะ <coughs> มีน้ำมีหยังนี่พี่น้อง เพิ่งสิกินครั้งแรก เห็นเขาขาย Vänta, kan du flytta lite på det? อย่าบอกดูลูกอย่าไปพุ่นนะ โอ้ยนอนลูกกับพ่อลูก นี่ก็จะเป็นน้ำหยังบ้านเฮาพี่น้องอิหยังเกาะหมากฝรั่งน่ะไอ้ นั่น ไอไอจั่งซี้ล่ะเมิดคืนไอใส่หน้าหนูนี่ล่ะไอใส่หน้าแม่ทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่ Vänta หมากฝรั่งเขาเอิ้นหยังน้อก็บักฝรั่งอะเนาะโอ้ <laughs> ไปแล้วเออเลอแล้วพี่น้องเอ้ย แฮ่งเป็นหวัดเป็นไข้แฮ่งเออเลอหลายกว่าเก่า <coughs> อืมหมากฝรั่งหมากสีดา <laughs> สีดา นี่ อ่า ก็สิมีน้ำตาลอยู่ดอกเนาะเออมีอยู่ แต่บ่เป็นหยังดอก <coughs> นานๆที่หนูกินแล้วหนูก็บ่ หมายความว่านานๆที่หนูกินน้ำตาลว่าแล้วบัดที่นี่อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่หนูจะกินน้ำรสชาติอันนี้เห็นเขาขายอยู่ร้านแขกหนูก็เลยซื้อมาไว้ เอ่อว่าสิว่าหยัง <coughs> คุยม่วนหัวกันไปเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาแบตก็มาหมดบ่ นี่ นี่หนูซื้ออันนี้มาพร้อม <coughs> โอ้ย หนูไปซื้ออันนี้มาเพิ่นหยังวะ เอ่อ เมื่อวันก่อนนะที่หนูไปร้านยานะที่หนูไปเอาอันอันยาที่หมอสั่งนะซื้ออันอิหยังก่อนอันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นเป็นแบบคือจังแบบอืม ฆ่าเชื้อโรคเอ้ยบ่แม่นเชื้อโรคฆ่าเชื้อที่อยู่ติดลำคอจั่งซี้นะโอ้ยหนูก็เว้าไปเชื้อโรคว่าซั่น <coughs> ที่มันเป็นเชื้อติดลำคอที่เป็นอักเสบอิหยังในในคอจั่งซี้ <coughs> อันนี้เอ่อให้กินเม็ดเดียว เอ่อ ต่อมื้อ อืม ต่อมื้อโอ้บ่แม่นโอ้ยเนาะ อะไรอ่ะนี่เขาจะเขียนด้านหลังต่อเอ่อ เอ่อ varannan timme en อิหยังวะ <laughs> แปลบ่ถูกบัดนี้ เข้าใจแต่บ่สิแปลจั่งใดภาษาอีสานภาษาไทยเรานี่อัน เว้นชั่วโมงน่ะพี่น้องอันชั่วโมงเว้นชั่วโมงเออเว้นชั่วโมงเพราะหนูต้องคิดไง <laughs> ว่าเขาเรียกหยัง <coughs> อันนี้อะแหม เอ่อเท่าใดห้าสิบโครนมันสิแพงกว่า <coughs> กว่ายาธรรมดาแม่นบ่ล่ะแต่ แต่มันจะดีมันจะเป็นแบบ มีความรู้สึกว่าเย็นสบายในชุ่มคอ อันนี้ขายเฉพาะร้านยาเด้อจ้ะ กับร้านเอ่อเอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตขายอาหารเอ่อของสวีเดนเด้อจ้ะ แล้วหนูไปได้นี่มา <coughs> หนูก็มักกินกาแฟเนาะ กาแฟดำอีหยังจั่งซี้น่ะ <coughs> บัดทีนี้หนูก็ต้องกินน้ำชาหนูเจ็บคอเราก็ไปซื้ออันนี้มาเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกหยังน้ำมันมะพร้าวบ่เป็น kokosolja น้ำมันมะพร้าวเอ่อมันจะเป็น เป็นอันน่ะมันมันของบักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ อืมเอ่อแล้วก็ใส่สมูทตี้ก็ได้ว่าซั่นเขาเขียนหรือสิใส่อันกับเอ่ออันเอ่อแซนด์วิชหรือว่าจะเอามาเอ่อขัดผิวเราก็ได้ว่าซั่น หรือจะใส่ในตามวูกตามอาหารหรือเครื่องดื่มใส่ได้ทุกอย่างหนูจะลองกินอันนี้ดู เพราะว่าเอ่อหนูซื้อเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบอันน้อยๆมาแบบเอ่อเพิ่นหยังลิปมันน่ะแล้วมันเป็นอันเกี่ยวกับอันอันอันรสชาติอันของอันมะพร้าวแม่นบ่ล่ะแล้วบัดทีนี้หนูมีความรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นอยู่ หนูก็เลยไปซื้ออันนี้มาบัดนี้ จะมาใส่กาแฟใส่น้ำชาอืมนั่นแหละก็บ่มีหยังเด็กน้อยก็ผู้น้อยก็นอนแล้วมันมีแต่บักหลาเล่นนี่แล้วจะสิเฮ็ดกับคงกับข้าวแล้วพี่น้อง <coughs> ก็โอ้ยไปแล้วเด้อจ้าหวัดดีจ้าไปแล้วบ๊ายบายลูกบ๊ายบายแล้ว
บายบาย
ขี้หายหลายคักยังว่านี่ล่ะ <coughs> อันนี้ยังไข้แน่เด้อมื้อนั้นโอ้ยทั้งขี้มูกทั้งน้ำตรงน้ำตาไหลสิอัดคลิปก็บ่ได้สืบไปสืบไป สั่นจับไข้อยู่นี่ยังว่าไปแล้วพี่น้องหวัดดีจ้า